อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ มื้อนี้เป็นวันพุธ เป็นวันพุธที่ 12 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 อาการบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ ออกคลิปกะซ้า เพราะว่าหยัง อาการบ่ค่อยดี อาจจะได้ไปหาหมอมื้อนี้ กินน้ำอุ่นก็กิน เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับเด็กเล็กเด็กน้อยดูแลสุขภาพเด้อ ดูแลสุขภาพแล้วก็ผู้สูงอายุเนาะ จั่งผู้สูงอายุคือแม่ครัวนี่บ่ <coughs> บ่ทันพอสูงอายุอยู่เนาะพี่น้อง เอ้ย โรคภัยไข้เจ็บ เอา มื้อนี้แม่ครัวนัดหมายกันกับเซียนอีสานใต้ จะมาวางเลขวิ่ง เลขวิ่งบนสองสูตร สูตรละตัว คืองวดที่ผ่านมา แล้วเพิ่นก็สิมาจับคู่ให้ หลายคนโชคหมานนำเซียนอีสานใต้ ลงสองงวดหมานสองงวด แม่ครัวนี่ไข่แตกเลย ไข่แตกย้อนหยัง ไข่แตกย้อนอันตัด 98 ออก <laughs> โอ้ย 98 ตัวเดียวแหมพี่น้องเอ้ย บุญวาสนาสิบ่ได้ครองเงินแสน ไปเล่นตั้งแต่ 43 23 วาสนาสิบ่ได้เงินแสน พี่น้องเอ้ย เอารอบนี้ละแม่ครัวสิบ่วางจักโตเลยล่ะ <laughs> เอา บุญบ่ทันฮอดเนาะ เงินเทวดาฝากไว้บ่ทันฮอด แม่ให้มา เพิ่นมีตัวเลขหลักร้อย ก่อนที่จะไปเบิ่งเซียนอีสานใต้เนาะ มื้อนี้แม่ครัวอาจจะได้ลงคลิปหน่อยเด้อ บ่ค่อยสำบายค่ะพี่น้อง แต่ว่า หลังจากคลิปนี้แล้วเฮาก็สิได้ไปคุยกับเซียนอีสานใต้อยู่ หลังจากนั้นก็สิเป็นข่าวแลงพู้นละ เซียนบุรีรัมย์เลขตั้งหลักเพิ่นเข้า 9 กับ 7 เด้ว่าหั่น เลขตั้งหลักเพิ่นก็แน่นอนอยู่เด้ ของเซียนบุรีรัมย์ มีแต่เซียนเก่งๆ ดิ ช่วงนี้เดินทางเข้ามาหาแม่ครัวนี่ มื้อนี้แม่ครัวอาจจะจับชุดล่างให้อยู่เด้อ เพราะว่าให้พี่น้องเอฟซีเฮาไปจับลอตเตอรี่ไว้ แม่ครัวอาจจะจับชุดล่างไปก่อนเนาะ ให้พี่น้องเอาชุดบน เอาหลักร้อยบนนี่ไปพิจารณาก่อน แม่ให้มาเพิ่นว่าเข้ามาแล้ว 3 งวดนี่ แม่เล่าว่าเอาไปฝากเอฟซีเบิ่งแน่ลูกว่าซั่น แม่เฮ็ดเบิ่งแล้วมันคือเข้ามา 3 งวด มันสิเข้าอีกบ่รอบนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า 179 เข้าที่ 9 ออก 978 วันที่ 16 เดือน 10 846 เด้ แม่เล่าเฮ็ดมานี่ นี่ เข้าหลักร้อยอยู่เด้ แต่ว่าเดินแล้ว ขึ้นเวทีแล้วสิขาอ่อนหรือขาแข็ง เฮาก็รอเบิ่ง คันดนตรีฮาวอาจจะขาแข็งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่อ่อนดอกเนาะ คันดนตรีฮาวนี่ เอาวันที่ 1 เดือน 11 68 นี่ เด่นมา 068 เอา คือมาตั้งแต่เลขหน่วยแท้ ถ้าดนตรีฮาวนี่อาจจะเดินต่ออยู่เด้อ ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งไว้ซะก่อน ถ้าบ่มัก เฮาเบิ่งไว้ซะก่อน เก็บไว้ถ้าพิจารณาเบิ่งซะก่อนว่า เอ๊ะ ตัวเลขแนวทางหลักร้อยนี่ คือบ่มักแท้นอ บัดห่าเทื่อเข้า เฮาก็สิได้ติดตามงวดต่อไป แม่ครัวก็ฮู้ส่ำกันกับพี่น้องเอฟซีนี่ล่ะ แม่ครัวก็ฮู้ส่ำกัน เพราะว่าแม่ลาวส่งมา แม่ลาวส่งมาให้ บาดนี้ เพิ่นละว่าเอาไปฝากพี่น้องเอฟซีแหน่เด้อ แม่ครัวก็เลยว่า มาไล่เบิ่งย้อนเบิ่งแล้ว เอ๊ะ เข้ามาสามงวดก็เข้าสามงวดอยู่ตั๊วนี่ ก็เลยว่าเอาลองเบิ่ง เบิ่งไว้เฮาก็บ่ได้เสียหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮา เฮาอยากซื้อเฮาก็ซื้อ บ่อยากซื้อเฮาก็แล้วไปเนาะ มักเฮาก็จั่งค่อยจัด บ่มักเฮาก็ถัดไป เพราะว่าสูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณ แต่ว่าแม่ครัวคือมักอยู่ แม่ครัวมักอยู่ดิ หลักร้อยรอบเด้ บ่ 5 กับ 1 นี่ล่ะ คิดว่า ความเป็นไปได้ซื่อๆ ดอก เนาะพี่น้องเนาะ ความเป็นไปได้ซื่อๆ ดอก เอา สถิติหลักร้อยแม่ให้มา เพิ่นว่าหัวก็เข้ามาสามงวดเด้ บาดนี้เพิ่นว่ามันเดินอยู่ เพิ่นก็เลยว่าเอาไปลงฝากเอฟซีเบิ่งแหน่ลูกว่าซั่น เอา ขอบบุญขอบคุณแม่ที่ส่งตัวเลขแนวทางหลักร้อยมาให้แม่ครัวเนาะ อาจจะเว้าบ่ขึงขังจักปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสถานการณ์ก็บ่ค่อยสู้ดีปานใด เอางวดนี้ 513 มักบ่ บ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งแล้วก็ถัดไป เพราะว่าตัวเลขนี่แม่ครัวเอามาให้พิจารณาเนาะ แต่ว่าให้แม่ครัวมัก แม่ครัวมัก 5 กับ 1 รอบนี่ เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของหลักร้อยแม่นๆ หลักร้อยแม่ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เดินมาตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 10 วันที่ 16 วันที่ 1 เดือน 11 วันที่ 16 สิเดินต่อบ่ รอเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ให้มาหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ครัว คลิปต่อไป รอเบิ่งเซียนอีสานใต้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าเซียนอีสานใต้ยังบ่พร้อม อาจจะเป็นคลิปแม่ครัวจับประกบชุดล่างเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ